สวัสดีครับ วันนี้จะมาเพาะเมล็ดม่อนสเตอร่าครับ เป็นการเพาะครั้งแรกครับ นี่ครับเมล็ดม่อนสเตอร่า เราจะเพาะโดยการใช้2วัสดุในการเพาะครับ วัสดุแรกนะครับ ก็มีขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้1คืนครับ วัสดุที่2ครับ เป็นดินพิษมอสครับ ดินเพาะต้นไม้ครับ เราจะใช้2วัสดุนี้ครับ จะดูว่า2ตัวเนี้ย ตัวไหนจะหอกเร็วกว่ากันนะครับ วัสดุที่เตรียมในการเพาะนะครับ 1ก็มีขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้1คืนครับ 2ดินพิษมอสครับ 3กาบมะพร้าวเอาไว้รองก้นครับ ผมรองไว้ก่อนแล้วครับ แล้วก็4กระถาง แล้วก็5เมล็ดม่อนสเตอร่าครับ ประมาณนี้ครับวัสดุ ที่เราจะทำการเพาะเมล็ดครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเพาะกันเลยครับ นี่นะครับขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้1คืน นี่นะครับ เราบีบน้ำออกก่อนครับ เอาไว้หมาดๆรองก้นด้วย มะพร้าวสับครับกับมะพร้าวสับ ทดลองดูครับ เป็นการ เพาะครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนจะหอกเร็วกว่ากันครับ มะพร้าวขุยมะพร้าวแช่น้ำกับพิษมอสครับ เราก็มาลุ้นด้วยกันครับ ไม่ได้ลุ้นว่าด่างหรือไม่ด่างครับ ลุ้นให้หอกก่อนครับตอนแรก เอาให้หอกก่อนครับ ด่างไม่ลุ้นเลยครับ บีบน้ำออกให้หมาดๆครับ ใส่ไว้ประมาณนี้ครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งกระถาง มาต่อวัสดุตัวที่2เลยครับ ดินพิษมอสครับ นี่นะครับ เราใส่ไว้ในกระถางครับ คือกระถางเราลองก้นกับ มะพร้าวสับก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ดินพิษมอสไปเลยครับ เปรียบเทียบกันนะครับ สองตัวนี้ไม่รู้ตัวไหนจะหอกเร็วกว่ากัน ประมาณนี้ครับ หมดเลย ก็ได้ประมาณนี้นะครับ วัสดุ2ตัวนะครับ หลังจากเราได้วัสดุ2อย่างแล้วครับ เนี่ยครับเราจะลดน้ำให้ชุ่มเลยครับ คือลดครั้งแรกลดให้ชุ่มไปเลยครับ ทดลองดูว่า2ตัวนี้ครับ2วัสดุนี้ครับ ไม่รู้ตัวไหนจะหอก ตัวไหนจะไม่หอกนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ นี่ครับ เมล็ดม่อนสเตอร่า ได้มา6เม็ดนะครับไม่เยอะครับ โอ้โหมันมีรากงอกมาแล้วครับ นี่ครับดูดิ เราก็ใช้นิ้วจิ้มนะครับ แล้วก็วางไว้แนวนอนนะครับ แล้วก็กบเบาๆครับ อันนี้รู้สึกว่า ปิดตาขึ้นมาแล้วครับ เม็ดเล็กมากเลยครับ จิ้มไม่ต้องลึกครับ นี่ครับรู้สึกว่าหอกมาแล้วครับ วางไว้ให้ตาขึ้นมาด้านบนนะครับ6 เม็ดนะครับคือกระถางละ3 เม็ดนะครับทดลองครับ นี่นะครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำวางไว้ในที่ร่มครับ แล้วอีก14วันเราจะมาดูว่า อันไหนหอกดีอันไหนหอกไม่ดีนะครับ โอเคนะครับอีก14วันติดตามดูนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปแล้ว14วันครับ จะดูว่าต้นที่ โตไวครับ เป็นการเพาะด้วย ขุยมะพร้าวครับ ไอ้นี้ก็เป็นพีชมอสครับ แต่บางคนนะ เพาะกับพีชมอสมัน อาจจะโตดีกว่าครับ อาจจะเป็นเพราะว่า เมล็ดเนี่ย งอกด้วยหรือเปล่าครับ นี่ครับ14วันครับ